มาแล้วเจ้า ส้ามะเขืออาหารเหนือคุณพร Food Story ค่ะ มาแล้วค่ะ ส้ามะเขือใส่หมูสไลด์ แล้วก็ใส่น้ำปู๋นะเจ้า วันนี้ของกิ๋นลำแหมเหมาะเนาะ อยากทำตาม ตามคลิปวิดีโอนี้ได้เลยค่ะ ทำง่ายอร่อยด้วยค่ะทุกคน เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่องคุณพรด้วยนะคะ
ส้ามะเขือ วันนี้เป็นอาหารเหนือ ส้ามะเขือใส่น้ำปู๋เจ้า วันนี้อี้ ส้ามะเขือเจ้า อันดับแรกเราก็ใช้เป็นมะเขือเปราะ มะเขือขื่น แล้วแต่ตามชอบนะ แล้วก็หั่นใส่น้ำ ใส่เกลือลงไปแบบนี้ค่ะ คุณพรจะหั่นใส่น้ำใส่เกลือลงแบบนี้นะ แช่ไม่ให้มะเขือเราเป็นสีคล้ำค่ะ ส้ามะเขืออี้นะเจ้า หั่นแช่น้ำเกลือก่อนนะ เดี๋ยวพรเอามะเขือไปล้างแช่น้ำก่อน ค่ะ ตัวนี้เราทำแบบนี้ค่ะ เห็นไหม พรเอาไปตำก่อนนะ เอาไปโขลก เอาไปตำ หั่นเสร็จแล้วเราไปตำแบบนี้ค่ะ ทำให้นุ่มๆ กินได้ทานง่ายๆ ค่ะ ใส่น้ำ ใส่เกลือ แล้วก็ขย้ำ ขย้ำ ตำให้แหลกแบบนี้ค่ะ มาเราเริ่มทำกันต่อนะคะ ไปแล้วก็หั่นตะไคร้ก่อน เตรียมพร้อมตะไคร้ก่อนนะ นี่เราหั่นแล้วสามต้นเนาะ แล้วก็เก็บใส่ถ้วยไว้ ตะไคร้เตรียมพร้อมเรียบร้อยแล้วเนาะ หั่นแล้วแบบนี้ค่ะ เรียบร้อยค่ะ ตะไคร้ก็เสร็จแล้ว ตะไคร้ เอาหมูมารวนก่อน คุณพรใช้เป็นหมูสไลด์ค่ะ สันคอสไลด์นะ เดี๋ยวรวนๆ เดี๋ยวเราไปหั่นสับอีกรอบค่ะ ปิดไฟ ก็ตักใส่ถ้วยไว้ค่ะ นี่เราจะมาใส่กับส้ามะเขือนะคะ ตักถ้วยไว้ ต่อไปเรามาโขลกน้ำพริกกันได้เลยค่ะ ใส่พริกป่นไป1ช้อนนะคะ 1ช้อนพอนะคะ ผงนัวไปปลายช้อนค่ะ ใส่แค่นี้พอไม่ต้องใส่เยอะความอร่อยอยู่ที่ใจค่ะ ใจคนทำนะคะ รักการทำอาหารอร่อยแน่นอนค่ะ ใส่กระเทียมจีนไป2กลีบค่ะ ถ้าเราชอบไม่เผ็ดก็ใส่พริกน้อยๆได้ค่ะ น้ำปูลงไปค่ะ น้ำปูคนเหนือนะเจ้า เขาว่าน้ำปูนะเจ้า ใส่ประมาณ1ช้อนนะคะ ใส่ไปเลยนะคะ ตำค่ะ เกลือยังไม่ต้องใส่นะ เพราะว่าน้ำปูนี่อาจจะเค็มได้ เดี๋ยวเราลองชิมปรุงรสก่อนแล้วถึงจะใส่น้ำปรุงน้ำปลาเข้าไปเพิ่มเติมนะเจ้า ก็ใส่มะเขือลงไปที่เราหั่นซอยและสับล้างแบบนี้ ล้างให้สะอาด ล้างน้ำเกลือ ขย้ำให้เรียบร้อยแล้วก็ใส่ไปเลยค่ะ แบบนี้ค่ะ ใส่ลงไปนะคะ แล้วก็โขลกค่ะ ตอนนี้ก็ใส่นี่ค่ะ ใส่หมูสไลด์ลงไปนะคะ ใส่ตะไคร้ลงไปค่ะ ใส่ตะไคร้ลงไปเลยทั้งหมดเลยนะคะ 3หัว 3ต้นนะคะ แล้วก็ใบกุ้มก้อค่ะ ใส่ลงไปเลยใบกุ้มก้อ ใครไม่มีใส่เป็นโหระพาก็ได้ค่ะ หรือผักอีตูก็ได้ค่ะ เมล็ดลงไปนะ คุณพรเอาไปลวกน้ำแล้วเมื่อกี้ ลวกน้ำร้อนแล้วนะคะ ใส่เมล็ดลงไป เพื่อความสวยงาม เพื่อความอร่อย ตอนนี้มาชิมก่อนนะคะ ชิมก่อน ได้ขาดเหลือเพิ่มเติมนะคะ ปลาลงไปค่ะ 1 ช้อนค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ มาทานข้าวด้วยกันนะคะ เสร็จสมบูรณ์แล้วค่ะทุกคน คุณพรจะตักใส่ถ้วยก่อนนะเจ้า เสร็จแล้วเจ้า ใส่ถ้วยแล้วนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ซ่าน้ำปู๋คุณพรนะเจ้า ซ่ามะเขือน้ำปู๋เสร็จแล้วเจ้า จิ้มเหมือนกันเนาะ ขอบคุณค่ะ ทอดไข่เสร็จเรียบร้อยค่ะ ทอดไข่นะคะ กินคู่กับซ่ามะเขือเจ้า ทอดไข่เจ้า น่ากิ๋นก่อ น่ากิ๋นขนาดเนาะ
เสร็จแล้วค่ะ มาทานข้าวด้วยกันค่ะ ซ่ามะเขือใส่น้ำปู๋นะเจ้า ลำแต๊ๆ ลำขนาดเจ้า ขอบคุณทุกท่านในการรับชม กดไลก์ กดแชร์ กดติดตามช่องพรไว้นะคะ ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีเจ้า สวัสดีค่ะ